สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจ มีรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 เรือดำน้ำชั้นโซเรียวขนาดความยาว 84 เมตร ของกองกำลังป้องกันตนเองจาก ทางทะเลญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ หรือว่า MSDF ได้เกิดอุบัติเหตุชนกับเรือบรรทุกสินค้าในทะเลนอกชายฝั่งแหลมอาชิอุซูริจังหวัดโคจิ บนเกาะชิโกกุนะครับ เมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาของวันที่ 8 นะครับ แถลงการของกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นระบุนะครับว่าทหารในเรือดำน้ำอย่างน้อย 3 คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และเรือทั้งสองลำสามารถแล่นต่อไปได้ โดยกัปตันเรือบรรทุกสินค้า แจ้งตอบหน่วยเรือลาดตระเวนชายฝั่งว่าไม่มีใครในเรือรู้สึกว่าเกิดการชนแต่อย่างใดนะครับ ทางด้านนายคัตสึโนบุคาโตะเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลได้ตั้งสำนักงานประสานงานที่ศูนย์บริหารจัดการวิกฤตภายในสำนักนายกรัฐมนตรีกลางกรุงโตเกียวเนี่ยเพื่อตอบสนองต่อรายงานข่าวและกำลังรวบรวมข้อมูลรายละเอียดกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเหตุการณ์การเฉี่ยวชนระหว่าง เรือ บรรทุกสินค้ากับเรือนะครับทางด้านทหารเนี่ยบริเวณญี่ปุ่นนั้นเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามในก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุกรณีที่มีเรือ พิฆาตของ สหรัฐเนี่ยนะครับที่เข้ามาแถบน่านน้ำบริเวณญี่ปุ่น แล้วก็เฉี่ยวชนกับเรือบรรทุกสินค้า แต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะครับกลายเป็น เรือดำน้ำนะครับ ซึ่งจากการเปิดเผยเนี่ยก็บอกว่า เรือ ทั้งสองลำนั้นก็ เสียหายไม่มากนักนะครับ แต่ว่าลูกเรือของเรือดำน้ำนั้นได้รับบาดเจ็บ 3 คนด้วยกัน นี่ก็เป็นรายงานข่าวที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับ เรื่องของอุบัติเหตุทางทะเลที่เกิดขึ้น แต่ก็อาจจะดูเป็นข่าวแปลกๆว่าเรือดำน้ำนั้นไปเฉี่ยวชนกับเรือบรรทุกสินค้าได้อย่างไรครับ